เอาล่ะสวัสดีครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของย้อนหลัง live stream ถ้าหากว่าคุณชอบอยากจะรับชมแบบสดๆ เต็มๆ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ทาง Twitch TV/PGFrosh เวลา 1 ทุ่มตรงทุกวันแล้วพบกันนะครับ อ๋ออย่าลืมกดไลค์กด sub ให้คลิปนี้ด้วยล่ะครับ เฮ้ยทำไมมันขึ้นเร็วจังวะ หมายถึงขนมปังผมนะ ผ้าพันคอนั่นน่าจะอยู่สักที่หนึ่งข้างในบ้าน อ๋อผมกดผิด ผม ไม่ได้รับสาย6สายเหรอ อาจจะเป็นพ่อโทรมา พ่อรอได้นะ ตอนนี้ฉันเขาเรียกนะ มีช่วงเวลากับพ่อเยอะเกินไปแล้วแหละตอนนี้ เหมือนกับติดต่อกับพ่อเยอะเกินไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปใน บ้านกันไปหาผ้าพันคอ ผ้าพันคออาจจะอยู่บนข้างบนชั้นบนในห้องของคุณย่า นี่2สายแล้วเหรอ เหมือนกับว่าฉันลืมอะไรบางอย่างไว้ก่อนที่ฉันจะออกมาคือคุณยังไม่ได้คืน DVD 2เรื่อง ที่คุณยืมไปตอนวันที่17 September 2เรื่องก็จะมีลาทัว มอน สักอย่างอ่ะกับ Perfect Blue สักอันหนึ่งผมอ่านไม่ออกจริงๆนะแต่ DVD เรื่องแรกคือเรื่องนี้ ลาทัวอะไรสักอย่างเนี่ยกับ Perfect Blue 2เรื่อง แต่อย่างน้อยฉันก็มี เขาเรียกนะมีรสนิยม ในหนังที่ดี อันนี้น่าจะดอม บอกว่า คุณจะกลับมาเมื่อไหร่ สิ้นอาทิตย์นี้เนี่ย มันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะสำหรับ เบลินิส อ่ะอันนี้ตอบอันนี้ไปแล้วกัน อันนี้ฉันไม่รู้จริงๆต้องขอโทษ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปห้องคุณย่าไปห้องคุณย่า เปิดประตู ฉันหวังว่าผ้าพันคอ จะพาฉันไปหากล่องนั้นนะ มันเงียบมากเลยดูเหมือนว่า จะมีเวลาก่อนที่เธอจะ เรามาหาผ้าพันคอกันดีกว่า นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้จดหมาย อันนี้ชื่อคุณปู่ อันนี้ชื่อคุณปู่นะ จดหมายนี้เป็นการเตือนครั้งสุดท้าย อย่ามายุ่งกับครอบครัวของเรา เราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงนั่นมันเรื่องของเรา มันไม่ใช่โครงการอะไรของคุณ เราขอบคุณมากๆที่คุณให้การต้อนรับ และก็คุณดูแลตัวของเรนาลอย่างดีในอดีต แต่ว่าการสืบหาข้อมูลของคุณอ่ะ การสืบสวนของคุณเนี่ย คือมันเลยคำว่าหวังดีอ่ะ เกินไปหน่อย ครั้งหน้าถ้าเกิดว่าคุณข้ามเส้นมาอีกเนี่ย เราแจ้งไปที่สถาบันของคุณ เราจะแจ้งตำรวจด้วย เรนาลเนี่ยเขาไม่ใช่ลูกของคุณ จัดการลูกของคุณก่อนดีกว่า ก่อนที่จะมาด่ารานเราแบบนี้ ฮูเกสกับเพียร์ โบชาร์ด แม่งไม่รู้อ่านว่ายังไงนะ เอ้ยเดี๋ยว แสดงว่าปู่ไปรับใครมา ปู่ เด็กที่ไหนอีกวะเนี่ย ตอนนี้งงจัดๆอ่ะ ขยับเสื้อ เดี๋ยวนะ ผมต้องดันอันนี้ด้านซ้ายออกมาก่อน อันนี้ นี่ไง ผ้าพันคอ มันมีอยู่2ครอบครัว ตอนนี้ก็คือ
Wait.
เดี๋ยวก่อนนะ ฮะ นั่นคุณปู่ แล้วก็โนรา แล้วก็เรนาล นี่น่าจะเป็นพ่อแม่ของเขา อ๋อ เหมือนกับว่า คุณปู่เนี่ยมี นาฬิกาของเรนาลอยู่ เขาอาจจะเป็นคนมอบให้ เดี๋ยวนาฬิกา นั่นอาจจะเป็นจุดศูนย์ มันอาจจะเป็นจุดศูนย์กลางทุกอย่างของสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด ระหว่างพวกเขา เดี๋ยวก่อน ฉันจำได้แล้ว นาฬิกานั่น โนราแล้วก็เรนาล ใช่ครับ เด็กคนนั้นแหละ
I've gotta go!
หนูต้องไป แล้ว
Where are you going?
หลานจะไปไหนน่ะ
To play outside with a friend!
หนูจะไปเล่นข้างนอกกับเพื่อน
A friend?
เพื่อนเห รอ
I better check just to make sure.
เดี๋ยวฉันต้องไปเช็คดูก่อนว่าให้มั่นใจ
<laughs>
เดี๋ยวคำถามคือ นาฬิกายืมเพื่อนเหรอ
Hey,
รู้สึกเพื่อนจะตายไปด้วยครับนะ
where are you going?
Oh, <sighs> I have to get back for lunch.
<laughs> บ้าน ฉันต้องกลับไป
All right.
กินอาหาร เที่ยงน่ะ
Don't you have to get home?
แล้วเธอไม่ต้องกลับบ้าน
Nah,
เหรอ
nobody cares about me.
ไม่มีใครสนใจฉัน หรอก
I'll stay here, I think.
ฉันคิดว่าฉันจะอยู่ที่นี่
Hey, let's continue our search tomorrow, okay?
เดี๋ยวเรามาต่อกันพรุ่งนี้ไหม
Yeah,
โอเค
sure.
ได้เลย
Grandma?
คุณย่า
Grandma?
คุณย่าคะ
Grandma?
คุณย่า
Grandma?
คุณย่า
Grandma?
คุณย่า
Grandma?
<sighs> What? Oh.
อะไร
Can you invite my friend here?
หนู เชิญเพื่อนมาที่นี่ได้ไหม
Please say yes. He's all alone and
นะคะ เขาอยู่คนเดียว
he'll be hungry.
แล้วเขาก็คงจะหิว
Yes, of course.
ได้ แน่นอน
Why don't we have a picnic outside? It's so beautiful.
ทำไมเราไม่ไปปิกนิกข้างนอก ล่ะ
And we can make something easy to eat.
มันสวยดีนะ
A picnic!
แล้วมันก็เราไปหาอะไรง่ายๆกิน
That's a brilliant idea!
กัน โอ้
Yeah!
ปิกนิกเหรอ เป็นความคิดที่เจ๊งไปเลยค่ะคุณย่า เดี๋ยวหลานช่วยย่าทำอาหารสลับไปปิกนิกข้างนอกได้ไหม แน่นอนค่ะ Prepare the picnic with grandma เตรียมอาหารร่วมกับคุณย่าแสดงว่าเราอาจจะต้องไปหยิบของข้างใน ไม่ครับ ผมคิดว่า น่าจะเหมือนประมาณว่าก็ไม่แน่หรอก อาจจะเหมือนประมาณรับเรโนมาเลี้ยงไหม ผมคิดอย่างนั้นนะ เหมือนรับเรโนมาเลี้ยงหรือเปล่า คือเหมือนบ้านทางนู้นเขามีปัญหากันไหม แม่เนี่ยไม่ปล่อยฉันทำอาหารสักที ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวย่าจะแนะนำหลานเอง พูดถึงอะไรล่ะ พูดถึง แต่พูดถึงเรื่อง สืบนู่นนี่นั่นก็แปลก มันก็แปลกจริงๆอะแหละ เดี๋ยวต้องรอดูนั่นแหละครับว่าสรุปมันเป็นยังไงบ้างพูดเรื่องเรนาวดีกว่า หนูมีความสุขนะคะที่จะแนะนำคุณย่าให้รู้จักกับเรนาว เรนาวเหรอ ฉันแทบจะรับไม่ไหวเลยที่จะได้เจอกับเขา หยิบมีดมาแล้วเราก็จึ๊บจึ๊บ โอเค จากนั้นก็ เอามะเขือไม่ใช่ เอามันฝรั่งมาอีกอันนึง น่าจะมันฝรั่งแหละ แล้วก็พูดถึงป่า เขาเป็นคนค่อนข้างแปลกอ่ะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่แปลกนะน่าจะแปลว่าคึกคะนอง เอะอะ อะไรประมาณนี้ เป็นคนคึกคะนองเหรอ ย่าหวังว่าเขาจะเป็นเด็กดีนะ ฮ่าฮ่า เขาเป็นเด็กดีค่ะ เอากระเทียมโชะ สับสับให้ละเอียด เอาล่ะตอนนี้เคล็ดลับก็คือจะต้องใช้ความร้อนที่สูงมากแล้วก็ใช้น้ำมันเยอะด้วย อ่ะเปิดไฟก่อน อ่ะขยับกระทะมานี่ผมจะต้องเอา น้ำมัน เทตักอันนี้ก่อน จึ๊บ แล้วก็ใส่ น้ำมันในกระทะ จากนั้น โอเคน้ำมันนี้น่าจะพอแล้ว แล้วก็เราจะต้องปรุงทุกๆอย่างด้วยเกลือแล้วก็พริกไทย อ่ะเขาพาหนูไปในสถานที่แปลกๆด้วย เขารู้เกี่ยวกับพื้นที่อาณาเขต อย่างดีเลย ฉันพนันว่าเขาน่าจะนะเขาน่าจะรู้ โอเคใส่นิดหน่อยพอ โอเคเกลือน่าจะพอแล้วแล้วก็ เขาต้องการที่จะสำรวจแม่น้ำ เรามีแผนการใหญ่ แผนการใหญ่เหรอ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะหลานรัก อ่ะ โอเค นั่น ดีมากเลยแล้วก็ shake the potato เพื่อที่จะให้ ทุกอย่างเข้ากัน เอาล่ะทีนี้ก็เอาไปทอดในกระทะ ซึม ผัด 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 โอเค ซึ่งย่าคิดว่าหลานทำได้ดีเลยนะเหมือนก็มันจะอุ่นอยู่แต่เราต้องรีบหน่อย ตามย่ามาฮะ ตามย่ามาปุ๊บกูเลี้ยวอีกแล้ว ฉันจะต้องจำไว้ที่จะหยิบตัวสมบัติก่อนที่จะออกมา บางทีวันหนึ่งฉันจะมีสวนแล้วก็ที่นั่ง ย่ออยู่ที่อืมทำไม่ได้ แต่ดูก่อนนะมันมีอะไรไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่ากดดูเลยดีกว่าน่าจะง่ายกว่าแกลเลอรี่มีทั้งหมด1 2 3 4ชิ้น ทำอีก3เสียง1อยู่ในบ้านปะวะเฮ้ยเดี๋ยวนี่ตรงนี้มีเทป ขอฟังหน่อยสิจริงๆในบ้านเมื่อกี้ผมลืมเดินไปดูห้องอื่นเว้ยเซ็งจัด ไปฟังเทปหน่อย อันนี้ก็คือเสียงของคุณย่าของคุณปู่เรื่องของโปรเจกต์
We should probably remove the roof as it is and think about using this surface as a garden.
เราควรที่จะรื้อพวกหลังคาออกแล้วทำมาเป็นสวนไหม
Maybe. I think your client would prefer it this way, and.
Nora? Oh, sorry, <laughs> didn't see you were working.
โทษที ฉันไม่เห็นว่า เธอกำลังทำงานอยู่
Oh, no, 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 no worries. I'm just helping the agency. They asked my opinion about a project they have, and
อ๋ออันนี้เป็น แสดงความคิดเฉยๆเรื่องงาน
what can I do?
I'm out of medicine. I'll drive to town.
ตอนนี้ยาหมดแล้วเดี๋ยวฉันจะขับรถไปใน
I'll go.
เมือง
I need some supplies.
อ่าเดี๋ยว ฉันจะไปให้ฉันต้องการไปซื้อของไม่เป็นไร
No, no, keep working.
Edouard,
ทำงานต่อไปเถอะ เอ็ดวา
it's nothing serious. They asked for my opinion, and I started to believe it was a bit more than that.
You can go to Paris if you need to. You know you can leave me alone for a few days.
No, do not worry.
คือ
I'll go to the pharmacy. Anything else?
No, I don't think so.
Fine. I'll be back in 20.
Huh, look at this. She's worked hard on a new design. Ah, Nora.
ย่าเป็น สถาปนิกเหรอ
She left her recorder on.
ให้ความรู้สึกเหมือนย่าเป็นสถาปนิกเลยอะแล้วก็ เมื่อกี้บอกว่าคือเดี๋ยวย่าจะเข้าไปในเมืองเองเดี๋ยวไปซื้อยาให้อะไรให้ ก็ ให้คุณปู่อยู่นี่แหละ ส่วนคุณปู่บอกว่าจริงๆแล้วน่ะคุณย่าน่ะไปที่ปารีสก็ได้นะทิ้งให้คุณปู่อยู่นี่สัก ประมาณสัก 3-4 วันไม่เป็นไรหรอก เออ ก็ คุณย่าก็เหมือนประมาณว่า ไม่เป็นไร เออเขาจะอยู่นี่แหละ เอ๊ะหรือว่าจะจริงวะ หรือว่าจะจริงวะ เอาไม่ได้ สถานที่มันเจ๋งมากๆเลย เดี๋ยวฉันจะต้องให้มั่นใจว่าจะกลับมาสำรวจต่อ ไอ้ควา ออกเสียงยากสุดเอาคุณย่าไปแล้วตามย่าไป หิวข้าวอ่ะ จริงๆกะว่าจะไปอบขนมปังไม่ได้กินตอนไลฟ์นั่นเนี่ยจะได้แบบสบายท้องขึ้นมาหน่อย ไปอบดีไหมวะ
She put up with me and my ideas. I think she enjoyed it.
ก็ เหมือนว่า
It must be so refreshing to have someone like that in your life. Someone who says yes to all your stupid ideas, all your whims.
ก็ พูดเมื่อกี้บอกว่า คือคุณย่าน่ะเหมือนกับจะเห็นด้วยกันกับไอเดียแปลกๆของฉัน แล้วเหมือนคุณย่าตอบ เหมือนตอบตกลงทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยแล้วการที่มีคนแบบนั้นในชีวิตก็เหมือนทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันสดชื่นขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละ แม้ว่าจะเป็นไอเดียที่ ดูโง่ๆก็ตาม นี่บีเวอร์สติกเกอร์บีเวอร์ โอเคผมว่าไม่น่าจะข้ามไป snack ขึ้นเรือกันต่อเลยว่าเราไปขึ้นเรือกันดีกว่า ป้าค่ะคุณย่า เดี๋ยวหนูจะพา คุณย่าไป ปิกนิก กับ ชื่ออะไรวะ จำชื่อเพื่อนเราไม่ได้ ทำไมนึกออกแต่อองตวนอองตวนคือใคร อองตวนคือใครก็ไม่รู้ รีบไปก่อน เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าชื่อเพื่อนเราคือใคร ถ้าชนจะเป็นไรไหมเนี่ย อยากรู้จริงๆฮึบ จอดเรือ สถานที่นี้มันเจ๋งจริงๆนะครับคุณย่า แล้วหลานไม่เรียกเพื่อนของหลานมาเหรอ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเรียกเขา จากข้างบนหน้าผานั่น เอา เก็บนี้ก่อน เราได้ใบอะไรมาวะเนี่ย เรียกบนหน้าผาแต่ข้างบนนั้นเราก็ไปได้นะ หรือว่าเราจะต้อง อ๋อ หน้าผาคือเราต้องปีนไปบนนั้นอ่ะนะ ขึ้นไปข้างบน โอ้ เก็ตแล้ว เราต้องขึ้นไปบนสุดเลย เฮ้ย together together ไหนวะ นี่ไง นี่ด้วยกัน ยูฮู อาเรนาว ยูฮู ฉันเอาอาหารเที่ยงมาด้วย กำลังไป ทำไมหลานไม่ไปหยิบ ไอตัวลูกพายมาบ้างล่ะ เราจะได้เอามาตกแต่ง ที่ปิกนิกกัน ได้ค่ะ เขาคงจะรักมาเลยล่ะ นี่เขาจะเยี่ยมมากแน่ๆ พายโคน ทอยเบส อ่ะ เบสเป็นตัวนี้ละกัน แล้วก็ ทากาว
So.
แล้วก็เดี๋ยวนะ กาวมีแค่นี้ มันติดอะไรได้วะเนี่ย <laughs> ง่ายกว่าที่หนูคิดไว้อีกนะคะเนี่ย มันง่ายเพราะว่าหลานอยากให้มันดูง่ายไงล่ะ ย่าอาจจะพูดถูกนะคะ เพื่อนหนูน่าจะมาถึงเร็วๆนี้แหละ Let's get the food งั้นเอาอาหารมาก่อน เปลี่ยน เอาใหม่ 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 เอากาว เอากาวมา มีตา มีตา มีแขน มีแขน มีอะไรอีกไหมเนี่ย มีขาด้วยไหม ขา โอเค กาวเนี่ยพอแล้วแหละ ทีนี้ก็ได้เวลาตกแต่ง
So.
เอาตามาใส่ นี่ แขนน่าจะ แขนเล็กไหมแขนเล็กหน่อยแล้วกัน จากนั้นก็ขายาวเอาหมุนแป๊บ นี่ เหมือนกบทำไมผมเห็นมันเป็นกบวะ เดี๋ยวเปลี่ยนผมเปลี่ยนไม่ได้ว่าหยิบมาแล้ว อ่ะ โอเคเรียบร้อย เก็บ ได้สติกเกอร์ใหม่มาด้วย นี่ หนูคิดว่าเราควรจะพร้อมแล้ว มิมิเขามาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี เรนาวนี่คือคุณย่าของฉันโนรา สวัสดีเรนาว ผมจะวิ่งเร็วเท่าที่เร็วได้เลยครับ เธอไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกนะ เราเอาอาหารมาด้วยแต่ ทำไม เราไม่ถ่ายรูปกันก่อนล่ะมิมิ นี่ได้รูปดีๆมาด้วยแหละ แล้วเวลาเนี้ย นายก็ไม่ได้เบลอไปทั้งหมดซะด้วย ก่อนที่เธอจะเรียกฉันมาเนี่ย ฉันมั่นใจเลยว่าฉันเห็นบางอย่างในน้ำ แล้วเธอได้ตะโกน เรียกมันไหม ฉันทำนะแต่ว่า ฉันคิดว่าเสียงร้องของเธอน่ะมันดีกว่าของฉัน แล้วเด็กๆกำลังตามหาอะไรกันอยู่เหรอ ตัวของ คาร์ลบลอครับ โอ้แน่นอน คุณย่าคิดว่าเราพอจะมีโอกาสไหมคะ มันน่ะจะหนีไปไม่ได้ตลอดไปหรอกนะ มิมิและผมเนี่ย สามารถที่จับมันได้อย่างง่ายๆเลย ย่าไม่สงสัยเลยว่าพวกหลานจะต้องทำมันสำเร็จแน่นอน เมื่อไหร่ที่เราจับมันได้ ผมหวังว่าทุกๆคนจะเห็นผมเนี่ย ดึงเจ้าตัวมังกรนั่นออกมาจากน้ำ พร้อมไหมหิวหรือยัง ตื่นเต้นหรือเปล่า น่าจะเป็น พร้อมไหม ทุกๆอย่างเนี่ยพร้อมแล้วใช่ไหม เราสามารถเริ่มกินได้หรือยัง ย่าคิดว่าเราน่าจะ เริ่มได้แล้วนะ แล้วเธอคิดว่ายังไงล่ะเรนาว แสงอาทิตย์การตกแต่งปิกนิกผมว่าปิกนิกไปเลยดีกว่า คุณย่าเนี่ยแนะนำเราว่า เราควรที่จะไปปิกนิกด้วยกัน3คน เธอจะว่าอะไรไหมล่ะเรนาว อ๋อไม่ครับ Secret Friend Hide and Seek เฮ้ยเดี๋ยวเขามาให้พูดเลยนะบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องนาฬิกา เราอยากรู้เรื่องไหมล่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ถ้าพูดไปกลายเป็นว่าเราก็เป็นคนรักษาคำไม่รักษาคำพูดไง แต่มันก็ทรง จะรู้เรื่องอยู่เด้ เรื่องนาฬิกาปู่อะ ไม่อะไร Hide and Seek นี่แหละ หลังจากเสร็จแล้วเรา เล่นซ่อนหากันได้ไหมคะ หรือ อะไรบางอย่างก็ได้ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันจ้ะหลานรัก Everything okay ทุกอย่างโอเคไหมกับนี่รู้สึกแปลกๆผมถามดีกว่า แล้วนี่ทุกอย่างโอเคไหมเนี่ย มันคือ ใช่ เดี๋ยวมาสนุกกันกับการปิกนิกดีกว่า ผมว่าย่าน่ะรู้ ผมว่าย่าน่ะรู้แน่ๆ เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศมันดูแปลกๆมันดูไม่ดีไงไม่รู้ อันนี้ถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าเราเหมือนเรารู้จักกันใช่ไหม ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือตอนเนี้ย ย่ารู้จักเรนาลตั้งแต่เห็นเรนาลในตลาดอันนี้ผมนึกออกละ ตั้งแต่เห็นเรนาลตั้งแต่แรกอะจำได้ก็เลยมาปิกนิกแล้วทีนี้ก็เห็นเรนาลอีกแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรยังไม่ได้พูดอะไรผมถามงี้ดีกว่ารู้ เหมือนกับต้องบอกว่านี่รู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย เรารู้จักหลานรัก มันเกี่ยวข้องกับตัวนาฬิกานั่น นาฬิกาเหรอ นี่ กำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน ขโมย แล้วก็ไอ้คนขี้โกหกมันไม่จริง ไม่มีใครเชื่อผม นี่ ฉันไม่สนหรอกไอ้นาฬิกาเวรนี่ หยุด หลานควรที่จะหยุดเล่นกับคนขี้ขโมย เขาไม่ได้ขโมยมาเขาไม่ได้ขโมยตัวนาฬิกามาเขาบอกหนูว่า เขาไม่ได้ทำ ทำไมเขาถึงต้องโกหกด้วย
Nora knew Renaud,
โนรา รู้จักเรโน
and he knew my grandfather.
แล้วก็รู้
Something bad had happened between them.
ว่า มี เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นระหว่างพวกเขา
I see it now.
ฉันเข้าใจแล้วตอนนี้
I ran so fast,
ฉันวิ่ง เร็วมาก
and for so long,
แล้วก็ มันยานานมาก
I wasn't angry anymore. I just felt empty
ฉันไม่ได้โกรธอีกต่อไปฉันรู้สึกว่างเปล่าแล้วก็รู้สึกเศร้า
and sad.
Why?
ทำไมล่ะ
Why?
ทำไม
Ugh. I'm so sick of this family.
ฉันเบื่อครอบครัวนี้มากเลย
I must calm down.
ฉันต้องใจเย็น
I must
ฉันต้อง
calm
ใจ
down.
เย็น
The binder! Good idea, Mimi.
อ๋อ สมุด ฉันมีไอ เดียดีๆแล้ว
Good idea.
มิมิ ไอเดียดีๆแล้ว ทำไมเรื่องราวมันเริ่มสับสน เริ่มแบบพัวพันกันไปเรื่อยแล้ววะเนี่ย อ่ะ เสียงทำอาหาร ไว้นี้ละกัน รูปภาพ <laughs> มีรูปเดียว มีรูปเดียวด้วย พายแล้วกัน เพราะว่าเราได้ทำ เป็นเหมือนกับของเล่น Chapter 6 Renal แล้วก็ น่าจะเป็น Watch ผมถามเรื่องนาฬิกา ทุกอย่างเกิดขึ้นรอบๆตัวนาฬิกานั่น แล้วก็ know each other น่ะพวกเขารู้จักกัน พวกเขาเหมือนกับมีความลับด้วยกัน แปะไว้ เดี๋ยวผมมา ผม เอาขนมปังไปอบแป๊บ เอาละครับสำหรับ Dordogne ใน part ที่ 6 นี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเรียกว่าเบรกไว้ในช่วงจังหวะที่กำลังตึงๆกันเลย ก็สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับ อย่าลืม subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับถ้าเกิดว่าทำอะไรผิดพลาดลงไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆที่รับชมกันถึงจุดๆนี้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ